คำเตือน เด็กที่อายุต่ำกว่า 120 ปี ควรให้พ่อแม่มาชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีฮะวันนี้เจอกับจารย์กรุ๊ปนะจ๊ะนะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้า มืดครึ้ม อากาศเย็นสบาย เย็นสบายแบบนี้ก็ เป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเราจะไม่ขี่ออกทริปนะ แก่งกระจานไปทางไหน ไปดูกันเลย และระหว่างทางที่เราเดินทางอยู่นะครับ ก็เกิดฝนฟ้าตกลงมา ถนนนี่แฉะเลยครับ รถที่ล้างมาเมื่อคืนนะครับ ไม่ต้องพูดถึง ก็แฉะกันทุกคันเลยครับผม แต่ผมว่าก็เย็นดีนะครับ ร้อนๆไม่ไหวนะครับ พอได้ฝนมาก็ชื่นใจ
Sorry ass DJ.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ。
ก็อย่างที่บอกนะครับ ฝนตกยังไงเราก็ไม่กลัวนะครับ เราไม่เคยถอยนะครับ ฝนทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นรถดิฟป่ะครับ
เห็นครับเห็นครับ
เกือบคว่ำเกือบคว่ำ
เรื่องจ้องนะสวยเลยอ่ะหุ่นเนี้ย
เกือบคว่ำ
ระวังหมวกหล่น
เมื่อกี้เติมน้ำมันเสร็จนะ ผมก็บิดมาพื้นปั๊มลื่นนะครับ เกือบคว่ำไปทีนะครับผม
พอได้บิดป่ะพอบิดสะบัดเหมือนกัน บิดมาได้บิดลงมาฝนตกไหม เอาความชัวร์ๆที่ว่า
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ อยู่ปั๊มบางจาก ในแก่งกระจานครับชุ่มฉ่ำกันทุกคันนะครับ เช็ดกันทั้งคืน
ล้างมาอย่างดีเนี่ย
ล้างมาอย่างดี เช็ดกันทั้งคืน เละเทะตุ้มเป๊ะ
เดี๋ยวมี FC ไหมเนี่ยงานบวชอะ โอ้เดี๋ยวผมเต้นหน้าเวทีนะ
ชุ่มฉ่ำเปียก
วันซืนเอง
จ้างเด็กเอ็นผู้ชาย
เออดิ
อะไร
มันเสียเปรียบร้านจริง
อะไรจะ เรียกร้องอะไรนะ
เด็กเอ็นผู้ชายอะค่ะ
เรียก ร้องเด็กเอ็น
ได้ถึงไม่บ้านถึงไม่บ้าน
ไป ชั่วโมงไม่กี่ใบตอนเนี้ย
ฝนไม่ยอมหยุดนะครับ เอ้าไม่ลุยแล้วเหรอ ไม่ลุย ตอนแรกว่าจะลุยนะครับ เข้าไปนั่งต่ออีกแล้ว สรุปแล้วบุกนะครับ ตกแล้วก็ยังบุกอยู่ เราก็เดินทางต่อนะครับ จุดหมายเราก็คือเฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทในแก่งกระจานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกลางวันที่นั่นกันนะครับ ไปเจอกันเลยครับผม นี่เปิดโต๊ะขายหมวกกันน็อกปะเนี่ย
ไอ้จอกเอาเองเอาเอง
เป็นทริปที่ชุ่มฉ่ำมากๆ แต่ละคน เยอะนะ บรรยากาศฝนตกอาการแต่ละคนก็จะประมาณนี้นะฮะ
ง่วงซึม
รับประทานอาหารกันเสร็จนะครับ ก็หมดเวลาสนุกนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ลุย จะเจอฝนหรือเปล่าไม่รู้นะครับข้างหน้า แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆนะครับผม ได้เจอฝน ได้เจอมิตรภาพดีๆ ระหว่างทางนะ เจอทั้งภูเขาต้นไม้ ขับไปก็สบายตาไปหมดนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆกลุ่มมหาชัยด้วยนะครับ ที่จัดทริปสนุกๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะมาแจมกันใหม่นะครับผม เฮ้ย เจอกลุ่มเวฟอ่ะ โอ้ยโคตรห้าวโคตรห้าว เฮ้ย ใจเขาได้ ใจเขาได้ นี่ นอนไปที สุดยอด อะไรกันครับเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จารย์กรุ๊ปนะจ๊ะด้วยนะครับ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย